สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแดดแดดเอ้ยบ่แม่นแดดแล้วเนาะฝนสิตกแล้วด้านหลังครึ้มมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย กะ มื้อนี้เปลี่ยนอาชีพเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิไปเลี้ยงงัวมื้อนี้ พอไปอยู่เนาะไป เยี่ยมน้าไผ อยู่บ้านน้องไห้เนาะ ออกมาเลี้ยงงัวกับแม่ แต่ว่าแม่ยังบ่ได้ออกมาดอกเพราะว่าแม่ ยังอัดเฮือนอยู่เฮาออกมาก่อน เสียงฟ้าก็หึมหึมอยู่ ออกมา หางัวเนาะมื้อนี้ควายแม่น เอาเพื่องเขาเหมาให้กินเนาะ โอ้ยผู้ พี่ลึกอะไรพ่อพี่น้องเลย สงสัยว่ามันสิตกอะไร ตก เรียนติดกันหลายเนาะ อากาศก็ดีขนาดมื้อนี้ ดีจนฝนสิตกหำหัวเลยมื้อนี้ งัวก็จะสิได้กินเพื่องกินหญ้าอยู่บ่ แม่ก็ยังบ่ออกมาอยู่ เสียงฟ้าก็ฮ้องหึมหำหึมหำ กะ คักนะพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี บ่มีลมบ่แดด บ่ฮ้อน เย็นๆหน่อยๆหากฮอดห้องเนาะ น้ำก็ เพียงหน้าแข้งพ่อพี่น้องเอ้ย นี่คือน้ำห้อง นี่ก็คือน้ำหองโมแมนน้ำห้วย ทางที่เที่ยวแต่น้อยจนใหญ่เนาะทางเส้นนี้ เกิดมาก็เห็นรถทางเส้นนี้ ตั้งแต่ โอ้ย <laughs> ตั้งแต่ดนปันใด เกิดมาก็เห็น ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่แบบว่า ด้านหนึ่งมีฝนด้านหนึ่งมีแดดแต่เราอยู่จุดแดดเนาะพี่น้อง บรรยากาศ ด้านนั้นฝนตกแล้วจ้า ลมพัด เย็นเย็น ลมแห้งขนาดพ่อพี่น้องเลย วู้ หึมหึมแล้วนั่นจ้ะ นี่คืองัวเฮานั่นแหละเนาะ งัวบ่หลายดอกสองสามตัว เพราะว่ามันตายเบิดปีแล้วนี่ก็ตายงัวควายก็ตาย ควายก็เหลือแต่ลูกมันควายน้อยตัวเดียว นี่กระบาล ตัวนี้มันมักซนหมูเอิญมันมักซน นี่ก็งัวของอา งัวอาหลายกว่างัวเฮาเนาะเพราะว่างัวเราบ่ได้ตาย งัวเฮาน่ะตายไปเลย สิเอาทันอยู่บ่เนาะฝนมาเลย บรรยากาศแดดแต่ด้านนั้นฝนตก <laughs> เกินมันคัก โอ้ย บ่อยากสิว่า พายุบ่นี่ฮะ พายุนี่บ่ฮะ เดี๋ยวไปเอาเพื่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนเขาเหมาอยู่คกเขาเหมาเอ้ย บาดที่คกเขาเหมา กะไปเอาเพื่องอยู่เครื่องปั่นเนาะ ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะฮอดแล้วนี่คือเพื่องที่เฮาสิมาเอานั่นเอง นั่นก็คือเครื่องปั่น ส่วนนั่นก็คือฝนจะตกแล้ว <laughs> บ้าแล้ว เดี๋ยวเอาเพื่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะใช้เวลาดนเติบเนาะ บ่ตกบ่ตกฝนบ่ตกดอก เต็มแล้ว เฮาก็สองสอบเท่านี้ก็พอแล้วเฮาก็ได้ เดี๋ยวสิเอาเขาไป สมวยจังหน่อยก่อน เศร้าเมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็คือ เพื่องเขาเหมานั่นเองเนาะ แม่ก็ว่าว่ายังบ่เห็นออกมาอยู่ บรรยากาศทุ่งนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวซีหมกให้พวกงัวก่อน สิว่าหดควายเลี้ยงแต่ควายจนลืมว่า ตอนนี้เลี้ยงงัว <laughs> เรียบร้อย อ่ะเพื่อไปไปหึมอยู่พุ่นแบบนี้ มันไปในใดของมัน เอาอีกบ่แม่เอาให้มันอีกบ่
อืม อืม มันคิดว่าออกมา
ฝนกับว่าสิตกก็บ่ตกซ้ำ คือซื่อๆแดดเบิดแล้ว แม่เฒ่าบุญ
เอออ่ะ
เห็นบ่
เห็น
ตัวนี้กะ ตัวสุดท้ายแล้วเนาะถึงยังเนาะ เอาใหม่ตัวนี้มันเบิด ฝนก็บ่ตกซ้ำ
อ่ะ เปิดขักเลย
ตัวนั้นน้องว่าอ้าบ่แม่
อืม ทำนี่ละงัวเฮาอ้าบ่งัวน้อยในบ่จงไปให้มันบ่
ใช่
สวนฮะ
มันสิกินอยู่บ่
กิน พอแหละไปให้งัวน้อยมัน
มันสิอิ่มอยู่บ่
อิ่ม อ้าวเอายัง
อืม อืม
<laughs> โอ้ยมันบ่ได้แจ้งนะมันมันตอบกับแดด
ใช่
แดดทั้งนี้
ได้มาแห่งเจ
ก็เราเอาสามศอกให้มันเอาสามศอกก็ได้
โอ้ยสองสอบหนึ่ง สอบที่สามฮะ
แล้ว มันก็บ่เห็นแล้ว
สอบให้หลังมันกินหยาพุท
นี่นะห่ม
ผมก็สมพ่อนี่
อืม โอ้เขา เด็ก ฮ่าถอดไว้ก็หลอดไปเพียงนะ หลุดลงมือลงนี่เห็นลายดอก เขากินอยู่ห่มมาแล้ว เออเออ
โอ้ยเหลือหน่อยเดียวนะ
สั่นเนาะ
เอามาให้อีก
เอามาให้มันกิน เออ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 มันบอกขึ้นมาก็อย่าหัวมัน
งัวน้อย งัวไผ่นี่งัวเฮาบ่
อืม มาหน่อยทางสวนนี่นี่บอกคนจะสวน
เก็บในมะขามเมื่อหมก ใช่ได้ไหม ยังเป็นอยู่บ่ อืม จักแต่สิได้สิยา
ผู้ไม่ถ่ายบางหวยกับผู้ไม่น้ำ
ว่าน้ำหวยมากอยู่บ่เลย บ่ได้มาไก่หวยแต่หึงๆเลย ฝนก็จะไปทางใดเบิดคึมๆนะไปหนีไปแล้ว บ่เรือ น้ำหวยใสใสพ่อพี่น้องเอ้ย อืมมักบวบเป็นใช่ป่ะแม่ อยากกินตำบักหุ่งเด้ มากระถิน มากระถินพ่อพี่น้องมากระถิน นี่ก็คือ อ้าหมักบวบ น้ำหวยใสอะไร เออมันเป็น ปีนี้คือสิปลูกสบายปีนี้มันบ่เป็นตะผังซันมันเป็นหาดไปแล้วนี่นี่ คือสิปลูกสบายพ่อพี่น้องเลย ปีกายเนี่ยได้สะดินลงมันเป็นโนนเนาะ กระถินงามขนาดเลย ตำมังหุ่งก็จะเอามือตำ แม่ว่าต้นงาเฮาบ่ฮู้ดอก งาดำเหรอวะบ่
ดำบ่นายมา
สีดำหั่นเด้
สีดำ เบิ่งค่ะ
หึ
เบิ่ง
ตะกี้ให้ผูกต้นน่ะก็สองสามต้นสี่ต้น ต้นนี้สามต้นเนาะ ต้นน่ะแม่จนแก่แล้วพู เด้นี่ ฮะ โหยสิชิ้นแห้ง คู่เบิดแล้ว
แตกบ่แล้ว
เด้ไปได้ผู้แม่ผู้
แตกบ่แล้วใครจะมาดู
เฮาแต่ว่ากกพี่ชังได้ กกง่าใช่บ่ ไผปลูก หรือว่าแต่ปลูกปลูกตะกี้ผู้ เฮาได้นี่ยังอยู่ได้
มันเบิดเลยเหรอวะ
เก็บในงาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่หลายดอกสามสี่ต้น เด้นี่แม่ฮักหรือบ่ตัวนี้ก็
หนังมันเหิน
อันนี้นี่ได้
มันแม่มันแตก
เอาเลยได้
อืมหักหลังหักเบิด
อ้าโธ่อะ
อืม
เอิ้น บางหม่องก็คือสิเอิ้นคือกันหั่นแหละเนาะในงา
งา
หาก็เคยเห็นต้นมัน เห็นอยู่ดอกเห็นแต่กี้ก็หากบ่ได้สนใจ คิดว่าต้นอีช่าง ไอ้มันคือในงา สุดท้ายก็ต้นงา <laughs> เด้ต้นนะผัดบ่ฮักอาม
เอาเบิดแล้ว
<laughs> เอาต้นนี้ต่อ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะ
ไปเอากระสอบมาใส่กัน
มันเลยจังเอาไปใช้มาเก็บรถ เบิ่งเก็บงาไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะหักเอาแบบ ต้นนี้ก็คือสิถอดแต่ปีนี้และปีหน้ามันก็เกิดใหม่ ในมันขุลงบักหลายๆ
งัวพานมันไปเบิดเลย เพิ่นว่าเอาไปให้หยังก่อน
ฮะ
ไปใส่ซีนแห้งโอ้ย
เอาไปใส่ยังซะ ใส่ชิ้นแห้งก็ได้แล้วว่าแล้วก็เฮ็ดจามยังกระเจ้าก็โหยบ่แม่นติ หลายอย่างเฮ็ดได้หลายอย่าง ได้หลายขนาดพ่อพี่น้องเลย คุนี่ก็ได้บ่ถ้วยหนึ่ง เห็นสิมีผู้ใดเก็บเนาะ
ดูถูก
เฮานี่บ่จัก เห็นอยู่หากจะกกเพียง
เบิดแล้วเนาะ
อืม เอาละพระจากเนาะเพื่อนพี่น้องเพื่อนทุกคนเนาะนี่คือเก็บมาแล้วเนาะได้อูบหนึ่งอูบใหญ่เติบ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะออกให้ออกหน้ามันนี้ก็ได้ออกแต่หน้าเนาะ ไม่ได้ไปชีได้น้ำเขา อยู่แต่หน้า
เอื้อนเบิดเนาะ
<laughs> เพื่อนก็อยู่กับควาย ออกมาหน้าก็อยู่กับงูไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามเนาะไปแล้ว สบายดี